สวยครับ แบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับ สวยยอดเยี่ยมครับ โอ้สามหมื่นสองไปแล้วบอม รางวัลรวมนะครับ ชนะมาหมื่นหกเลย กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว PG สล็อตทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเฮียมอกลับมาอีกแล้วนะครับ มาเกมตลาดน้ำนะครับพอดีนัดป้า โยน โยน scatter ไว้นะครับ ไม่รู้ป้าจะมาโยนให้หรือเปล่านะครับ ใครจะว่าเฮียไปโยนของนะครับใจเย็นนะครับ วันนี้มาเคาะทบนะครับ มาเริ่มที่ไม้ละสามบาทก่อนเลยครับไป ไหลบ้าง เยี่ยมครับ scatter มาอย่างนี้นะครับ ต่อชีวิตเรานะครับ สวยครับ มาอีกชุดหนึ่งแล้วครับ สวยครับ ได้มาสามสิบเจ็ดบาทเองนะครับชุดนี้นะ ครับหกสิบหกครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับถือเป็นทุนนะครับ ไปครับวัดดวงต่อครับ มาอีกแล้วครับ ไปครับ ดูกันต่อครับผม โอ้ยไม่ไหลว่ะ เยี่ยมครับ เหงานะครับ ห้าบาทนะครับโคตรเหงานะครับมันไม้นี้ครับ สวย ขอเข้า scatter แบบดีๆหน่อยนะป้านะ ถ้าจะมาให้อะนะ มาครับมา ค่อนข้างเงียบครับ ป้าอย่างเงียบป้า ได้มะนาวมานิดนึง สวยคิว ต้องได้เล่นนะครับ ห้าสิบแปด อย่าไปท้อครับไป ค่อยๆหาไปนะครับ โอ้ มาว่ะ เยี่ยม สองร้อยสี่หกครับ ขอทบหน่อยนะครับวัดใจ มาด้วยว่ะ โอ้ยอดเยี่ยมครับ คอมโบนี้คอมโบเดียวนะครับ สี่พันหนึ่ง ไปแล้วนะครับ สี่พันหนึ่งร้อย ครับ ไม้สามสิบนะครับ ได้มา สี่พันหนึ่งร้อย เลยนะครับ มีทุนให้เปรี้ยวแล้วนะครับ ก็ไม้ร้อยนะครับ อย่ารอนะครับ รออะไรแล้วไปนะ ไม้ร้อย สวยครับ โอ้ยวายแบบนี้มาอีกแล้วนะครับ สี่พันแปด ครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับผม โฟร์ห้าครับ มาสองร้อยบ้างไป มีทุนแล้วเปรี้ยวหน่อยนะครับ มีทุนแล้วขออนุญาตเปรี้ยวนะครับ มา สวยครับ แบบนี้นะครับที่ต้องการนะ หมายร้อยยี่ครับ โอ้เอมาช็อตนี้ครับสี่สองพันห้าครับ ได้เกินสักสองหมื่นห้าถือว่าโอเคนะครับ สำหรับป้านะครับ ขอหน่อยนะป้านะสองหมื่นห้านะ มาครับ โอ้ยเสียดายสิบไม่มาแถวแรกนะ เป็นไง ได้ลุ้นต่อนะครับ อ่ามาอีกแล้วนะครับ scatter นะครับ ของป้าหน่อยป้า สวยครับ แบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับ สวยยอดเยี่ยมครับ โอ้สามหมื่นสองไปแล้วบอม รางวัลรวมนะครับ ชนะมาหมื่นหกเลยครับไม้นี้นะครับ ไปดูนะครับ ได้ปิดคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้นะ ดูจบชุดนี้จะได้มาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ติดตัวอยู่นะครับ สามหมื่นสามนะครับ รางวัลรวมนะครับ เอาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สวยครับ มาครับ มาเรื่อยครับอย่างนี้ ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทแล้วนะครับรางวัลรวมนะครับ ดู scatter ชุดนี้ครับได้มาเท่าไหร่นะครับ สามหมื่นห้าพันครับ สี่สิบนะครับ scatter นะครับ แล้วก็ดูรางวัลรวมนะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสามนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจให้กับเฮียเมาด้วยนะครับ ผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมานะครับ เฮียมีรางวัลให้นะครับผม แล้วก็นะครับขอฝากทุกท่านนะครับ ไปกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe กด See First นะครับ ไว้ที่ช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องของคอนเทนต์และช่องของไลฟ์สดนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะครับ สูตรหรือคอนเทนต์ที่เฮียเมานำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ ไลฟ์สดนะครับกิจกรรมนะครับ ที่เฮียเมานำมาจัดนะครับ แล้วก็ live slot มันๆนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านไปติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเฮียต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเฮงๆครับผม